สวัสดีค่ะ วันนี้ครู Yukoltip จะมาขอสอนเรื่องอนุกรมอนันต์นะคะ เราทบทวนเรื่องลำดับครั้งที่แล้วก่อนนะคะ ที่ให้นักเรียนจดไปนะคะ ลำดับเนี่ยเราไม่ได้กล่าวถึงว่าถ้าเราอยากจะหาลิมิตของลำดับที่มีลักษณะเป็นรากนะคะ จะทำยังไง ก็คือง่ายมากเลยค่ะ เอาลิมิตใส่เข้าไปในรากเลย แล้วก็หาลิมิตแบบปกติ แล้วก็ค่อยถอดรากออกมาตามรากนั้นๆนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ จงหาลิมิตของลำดับเมื่อ an เท่ากับรากที่สองของ สี่ เอ็น ลบหนึ่ง หารด้วย n บวกหนึ่งนะคะ จะหาลิมิตแล้วก็ใส่ลิมิตเข้าไป เสร็จแล้วเราก็จับลิมิตใส่เข้าไปในรากที่รากที่สองเลย แล้วก็เราหาลิมิตด้านในนะคะ n ยกกำลังหนึ่งทั้งบนและล่างกำลังสูงสุดเท่ากัน เราเอาสัมประสิทธิ์มาเป็นเศษส่วนกันก็เป็นเศษสี่ส่วนหนึ่งก็กลายเป็นรากที่สองของสี่ เราหาลิมิตด้านในนะคะ เสร็จแล้วรากที่สองของสี่ก็คือเลยเท่ากับสอง ก็คือวิธีหาลิมิตง่ายๆ ทีนี้เรามาดูเรื่อง อนุกรมบ้าง อนุกรมก็คือ การหาผลบวกของลำดับหรือว่านำลำดับมามาบวกกัน แล้วก็ถ้าเป็นอนุกรมเลขคณิตก็คือเป็นการบวกของลำดับเลขคณิต ซึ่งเราจะมีสูตรอนุกรมเลขคณิตใช้ดังนี้นะคะ เอส เอ็น ก็คือเป็นสูตรของอนุกรม n ก็คือพจน์ บวกถึงพจน์ที่เท่าไหร่ เอส หนึ่ง ก็บวกด้วยพจน์ที่หนึ่ง เอส สอง ก็คือเอาพจน์ที่หนึ่งบวกพจน์ที่สอง เอส ห้า ก็คือเอาพจน์ที่หนึ่งบวกพจน์ที่สองบวกพจน์ที่สามบวกพจน์ที่สี่แล้วก็บวกพจน์ที่ห้า ก็คือบวกต่อไปเรื่อยๆตาม อันนี้เรียกว่าเป็นอนุกรมจำกัดนะคะ สูตรที่ใช้ก็คือมีสองสูตรอนุกรมเลขคณิตนะคะ มี เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณด้วย เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น แล้วก็อีกอันก็เป็น เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณด้วย สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d อันนี้เป็นสูตรอนุกรมเลขคณิตที่หนูเคยเรียนมาแล้วนะคะ ต่อไปอนุกรมเลขาคณิตก็นำ ลำดับเลขาคณิตมาบวกกันเหมือนกัน แล้วก็จะมีสูตรอยู่ที่ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณหนึ่งลบ r กำลัง n ส่วนหนึ่งลบ r เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรก r ก็คืออัตราส่วนร่วมนะคะ ก็จะหาพจน์ไหนก็แทนค่า n ด้วยตัวนั้นเลย อันนี้ก็คือเรื่องของอนุกรมจำกัด แต่ว่าสูตรเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรู้ด้วย เพราะว่า เราจะเอามาใช้ในเรื่องอนุกรมอนันต์ด้วยนะคะ นี่บทนิยาม บทนิยามที่ให้จดไปก็คือเรื่องอนุกรมอนันต์ อนุกรมอนันต์เนี่ยเขาจะเขียน เอ หนึ่ง บวก เอ สอง เอ สาม จะเขียนเป็นผลบวกนะคะ แล้วก็อนุกรมย่อยก็จะเป็น เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม ไปถึง เอส เอ็น อนันต์ก็คือบวกกันไม่รู้จบ พอบวกกันไม่รู้จบเนี่ยเราจะหาค่าของมันเนี่ยเราไม่สามารถจะบวกต่อไปเรื่อยๆได้ ดังนั้นเราก็จะใช้ลิมิตค่ะ ถ้าอยากหาผลบวกของอนุกรมอนันต์ก็คือ ให้หาลิมิตแล้วก็ใส่สูตรอนุกรมอนันต์นั้นลงไป ถ้าลิมิตหาค่าได้ แปลว่า เราหาผลบวกของอนุกรมอนันต์นั้นได้ แล้วก็จะเป็นอนุกรมลู่เข้า แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใส่ลิมิตแล้วลิมิตหาค่าไม่ได้ เราก็จะไม่สามารถหาผลบวกของอนุกรมนั้นได้ แล้วก็ตอบว่าเป็นอนุกรมลู่ออกนะคะ เน้นเรื่องการหาผลบวกของอนุกรมอนันต์นะคะ การหาผลบวกของอนุกรมอนันต์ ทำได้วิธีแรกก็คือพิจารณาเอาเลยค่ะ ดูเลยค่ะว่าถ้ามันบวกกันแล้วเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ค่าใดค่าหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าบวกกันแล้วเนี่ยเยอะมากมหาศาลหรือน้อยมากมหาศาล ติดลบเยอะๆ หรือเป็นบวกเยอะๆ อย่างเงี้ยค่ะ บวกกันไปแล้วหาค่าไม่ได้ก็คือ ไม่รู้ว่าจะเป็นค่าอะไร อันนี้พิจารณาเอา กับอันที่สองก็คือ อใช้ take limit ก็คือใส่ลิมิตเข้าไปในสูตรของอนุกรม สูตรพจน์ทั่วไปนะคะของอนุกรมว่ามีลิมิตหรือเปล่าก็จะบอกได้นะคะ แล้วก็จากทั้งสองกรณีเนี่ยถ้าหาลิมิตได้เราบอกว่าเป็นลู่เข้า ถ้าหาลิมิตไม่ได้เราบอกว่าเป็นลู่ออก ลองมาดูวิธีทำกันนะคะ ขั้นขั้นแรกเนี่ยเรามาดูเรื่องอนุกรมเลขคณิต ถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้ว่ามันเป็นอนุกรมเลขคณิตก็คืออย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยนะคะหนึ่ง สาม ห้าเนี่ยสามลบหนึ่งได้สอง ห้าลบสามได้สอง มี d เท่ากับสอง เพราะฉะนั้นมันเป็นอนุกรมเลขคณิตค่ะ ก็คือมันเป็นลำดับเลขาเลขคณิตแล้วเอามาบวกกัน ก็เป็นอนุกรมเลขคณิตพอเรารู้ว่าเป็นอนุกรมเลขคณิตเราก็มีสูตรอยู่สองสูตร นะคะ อันนี้เราเรารู้ d หา d ได้เป็นสอง เราก็เลยใช้สูตรที่สอง นะคะเรารู้แล้วว่าเป็นอนุกรมเลขคณิต อ๋อแล้วเรารู้อ๋อเรารู้ an ด้วยเขาให้มาก็คือ สอง เอ็น ลบหนึ่งงั้นเขาก็เลยใช้แบบสูตรลิมิตแล้วก็ใช้สูตร เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง a หนึ่งบวก a an นะคะ ก็ a หนึ่งได้เป็นหนึ่งนะตัวแรก ก็ใส่ค่าเป็น เอส เอ็น หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เอส เอ็น หาออกมาก็เลยได้เป็น n กำลังสองเราแทนค่าเข้าไปนะคะ n ส่วนสอง n ก็ยังอยู่เนาะหนึ่งบวก สอง เอ็น ลบหนึ่งเนี่ยคิดออกมาเสร็จ เอส เอ็น กลายเป็น n กำลังสองอันนี้ก็คือสูตรพจน์ทั่วไปของข้อนี้ เสร็จแล้วใส่ลิมิตเข้าไปลิมิตของ n กำลังสอง ไม่มีค่าหาค่าไม่ได้ก็เลยเป็นลู่ออก ถ้ารู้ว่าเป็นอนุกรมเลขคณิต วิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ยาก ครูจะสอนวิธีที่ง่ายก็คือเรามาดูกันนะคะ หนึ่ง สาม ห้า แล้วมันก็ต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า ถูกไหมคะ ถ้าเราจับมันมาบวกกัน จน n เข้าสู่ infinity นั่นหมายความว่าอะไร เลขก็จะเยอะมากมหาศาลเลย เราไม่รู้ว่าจะเป็นเลขอะไรด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าไปเป็นอนุกรมเลขคณิตเมื่อไหร่ ให้เราตอบเลยว่าลู่ออก แล้วหาค่าลิมิตไม่ได้ เพราะว่ามันบวกกันมหาศาลนึกถึงกราฟที่พุ่งตรงขึ้นไปอะค่ะ เนาะ เอางี้นะ สูตรลัดก็คือ ถ้ารู้ว่าเป็นอนุกรมเลขคณิตก็คือจับ จับตัวหลังลบตัวหน้า ตัวหลังลบตัวหน้าแล้วได้เลขเท่ากันเนี่ย เป็นอนุกรมเลขคณิต พอรู้ว่าอนุเป็นอนุกรมเลขคณิตให้ตอบเลยว่าลู่ออก หาลิมิตไม่ได้ หาผลบวกไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ มาดูนะ ตัวอย่างเนาะ เนี่ย หนึ่ง สาม ห้า ข้อเมื่อกี้เลย ถ้าบวกกัน n เยอะขึ้นเรื่อยๆ มันบวกกันเข้าไปมันก็จะมีค่ามหาศาล ซึ่งเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เราก็เลยบอกว่าพิจารณาแนวโน้มแล้ว ถ้าเราบวกไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าจะมีค่าเพิ่มขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด เราก็เลยสรุปว่าหาลิมิตไม่ได้ ก็คือหาผลบวกไม่ได้ แล้วตอบว่าเป็นอนุกรมลู่ออก ในข้อสอบอย่าลืมนะคะ เอามาดูข้อนี้บ้าง เป็นเลขคณิตไหม ลบสิบ ลบ ลบห้า ก็คือเป็นลบสิบบวกห้า ลบสิบบวกห้าได้ลบห้า ลบสิบห้า ลบ ลบสิบ ก็กลายเป็นลบสิบห้าบวกสิบ ก็ได้ลบห้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นอนุกรมเลขคณิตค่ะ พอรู้ว่าเป็นอนุกรมเลขคณิตปุ๊บ ก็เวลาต่อไปเรื่อยๆมันก็จะติดลบเยอะไปเรื่อยๆ เวลาบวกกันเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นลบเยอะๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าเป็นอนุกรมเลขคณิตเนาะ สรุปว่าไม่มีลิมิตหรือหาผลบวกไม่ได้ แล้วก็เป็นอนุกรมลู่ออกนะคะ มาดูนะคะ ถ้าตรวจสอบได้ว่าเป็นอนุกรมเลขคณิต จะได้ว่าไม่มีลิมิตและตอบว่าเป็นลู่ออกเลยในข้อสอบ แต่มันมีข้อแม้อยู่อันนึงค่ะ ยกเว้นอนุกรมนั้นเป็นอนุกรมศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ บวกไปจนถึง infinity มีลิมิตสิ เพราะบวกกันแล้วได้ศูนย์ลูก ตอบเป็นอนุกรมลู่เข้า เป็นกรณีเดียวของอนุกรมเลขคณิตนะที่จะมีลิมิตแล้วก็หาค่าผลบวกได้ ก็คือเป็นอนุกรมศูนย์เท่านั้น นอกนั้นเนี่ย ถ้ารู้เป็นอนุกรมเลขคณิตแล้ว ไม่ใช่อนุกรมศูนย์เราตอบเลยว่าหาผลบวกไม่ได้แล้วก็เป็นอนุกรมลู่ออกนะคะ อย่าลืมนะ เอาล่ะ มาดูอนุกรมเลขาคณิต ถ้าเป็นอนุกรมเลขาคณิตเราก็จะใช้สูตร เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณหนึ่งลบ r กำลัง n ส่วนหนึ่งลบ r แล้วก็ไปหาค่า เอ หนึ่ง หา r มาใส่นะคะ ให้หาโดย take limit ค่ะ ก็ลิมิตใส่เข้าไป แล้วก็หาค่า หาค่าลิมิตออกมาว่ามีลิมิตไม่มีลิมิตลู่เข้าลู่ออก ตอบเหมือนลำดับเลย ก็คือเนี่ย take ลิมิตเข้าไปใส่ sn ก็คือเป็นลิมิตของสูตรเลย พอได้ลิมิตปุ๊บ เอ หนึ่ง เราเป็นอะไร r เราเป็นอะไร หาออกมาว่ามีลิมิตหรือเปล่า ซึ่งวิธีนี้ก็จะยาก เพราะว่าเราต้องไปทำการหาลิมิตใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเรารู้ว่าเป็นลำดับเลขาคณิตเรามีวิธีลัดค่ะ ทฤษฎีที่หกที่ให้จดไป ทฤษฎีที่หกบอกว่าถ้าเรารู้แล้วนะว่าเป็นอนุกรมเลขาคณิต มี เอ หนึ่ง มี R ให้เช็คตรวจสอบเลยลูก ค่าสัมบูรณ์ R น้อยกว่าหนึ่ง บอกว่าเป็นลู่เข้า และมีผลบวกของอนุกรม คือ เอ หนึ่ง ส่วนหนึ่งลบ R แทนค่าแล้วหาตัวเลขออกมาตอบ แต่ถ้าค่าสัมบูรณ์ R มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแล้ว ตอบว่าเป็นอนุกรมลู่ออก หาผลบวกไม่ได้ ง่ายๆเลยนะคะ พรุ่งนี้ถ้าสอบนะ ให้เช็คก่อนอย่างแรก เป็นอนุกรมเลขคณิตหรือเปล่า ถ้าเป็นเลขคณิตบอกว่าลู่ออกเลย แล้วก็หาผลบวกของอนุกรมอนันต์ไม่ได้ แต่ถ้าเช็คว่าเป็นเลขาคณิตแล้ว ก็คือจับหารกันแล้วเป็นเลขาคณิตนะคะ ให้ดูที่ตัว r ถ้าค่าสัมบูรณ์ r น้อยกว่าหนึ่ง ให้บอกว่าลู่เข้า แล้วก็ผลบวกของอนุกรมก็คือ เอ หนึ่ง ส่วนหนึ่งลบ r แต่ถ้าเกิดสมมติว่า r มีค่ามาก ค่าสมมุติ r มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ถ้าเท่ากับหนึ่งเนี่ย อย่าไปบอกว่าลู่เข้านะคะ เท่ากับหนึ่งต้องบอกว่าเป็นอนุกรมลู่ออก เพราะว่าถ้าเท่ากับหนึ่งปุ๊บตัวนี้ลบกันแล้วกลายเป็นศูนย์ค่ะ มันจะลงมาอยู่ข้างล่าง ถ้าค่าสมมุติ r มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งให้บอกว่าลู่ออกเลย หาผลบวกอนุกรมไม่ได้จบเลยค่ะ พรุ่งนี้สอบอย่าลืมเอาไปใช้ อ่า มาดูวิธีใช้กัน ตัวอย่าง ยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ ลองลบก่อนเนาะ สี่สิบ ลบ ยี่สิบ เหลือ ยี่สิบ แปดสิบ ลบ สี่สิบ เหลือ สี่สิบ เพราะฉะนั้นลบแล้วไม่เท่ากัน ไม่เป็นเลขคณิตค่ะ เอามาหาร สี่สิบ หาร ยี่สิบ เหลือ สอง แปดสิบ หาร สี่สิบ ได้ สอง เพราะฉะนั้น r ของเราเป็น สอง ลูก เนี่ยนะคะ เป็นอนุกรมเลขาคณิต เป็นอนุกรมเลขาคณิต มี r เท่ากับ สอง เราก็เช็คเลย พอ เอ หนึ่ง เราเท่ากับ ยี่สิบ r เท่ากับ สอง หา เอ หนึ่ง ไว้เลยเนาะ เผื่อใส่สูตร ทีนี้ r เป็น สอง ค่าสัมบูรณ์ r มากกว่า หนึ่ง ลูก อนุกรมนี้เราเลยบอกว่าเป็นอนุกรม เออ ค่าสมบูรณ์ r มากกว่า หนึ่ง ก็อนุกรมลู่ออก หาผลบวกของอนุกรมไม่ได้ เพราะว่าลิมิตหาค่าไม่ได้ ค่ะ อ่า ทีนี้มาดูข้อนี้ อันนี้ เช็คแล้วไม่เป็นเลขคณิต เอามาลบแล้วไม่ไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าเราเช็คเลขาคณิตก็เอาหนึ่งส่วนสองหารหนึ่งได้หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่หารหนึ่งส่วนสอง เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็นสองส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วนสอง จับหารกันแล้วเท่ากัน แสดงว่ามี r เป็นอัตราส่วนร่วม เพราะฉะนั้นตรวจสอบแล้วว่าเป็นอนุกรมเลขาคณิต มี a หนึ่งเท่ากับหนึ่งมี r เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ลองไปหารดูนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ r ได้หนึ่งส่วนสองเสร็จแล้ว ค่าสมบูรณ์ r เราเช็คเลยค่ะ ค่าสมบูรณ์ r เท่ากับค่าสมบูรณ์ของหนึ่งส่วนสอง ซึ่งมาได้เท่ากับหนึ่งส่วนสองมีค่าน้อยกว่าหนึ่ง งั้นข้อนี้หาผลบวกอนุกรมได้ ก็คือเป็นลู่เข้าก่อนเนาะ อ่า เป็นลู่เข้าหาผลบวกของอนุกรมได้ อ่า อันนี้คือจากโจทย์เนี่ยเขาใช้ take limit ซึ่งมันจะยุ่งยาก ทีนี้เราไม่ take limit เราไม่ take limit แต่เราใช้สูตรนี้เลย ก็คือได้เป็น เราเอาสูตรมาแทนเลยก็คือลิมิตของมันเนี่ย หาได้จาก a หนึ่งส่วนหนึ่งลบ r คือใช้สูตรออกมาเลย ใช้สูตรใช้สูตรเลยเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันน้อยกว่าหนึ่งนะคะ ค่าสมบูรณ์ r เนาะ เสร็จแล้ว หนึ่ง หนึ่ง a หนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งลบ r ก็คือเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง เสร็จแล้วหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองได้ข้างล่างลบกันได้หนึ่งส่วนสอง ก็กลายเป็นหนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วนสอง เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็คือหนึ่งคูณด้วยสองส่วนหนึ่ง บนคูณบนล่างคูณล่าง ตรงหนึ่งตรงนี้มีข้างล่างเป็นหนึ่งคูณกันได้สอง งั้นผลบวกของอนุกรมนี้ก็คือพอบวกกันไปถึงไกลๆแล้วอ่ะมีค่าเป็นสองลูก บวกไปถึง infinity เนี่ยตอบสอง และอนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่เข้า จบแล้วค่ะ ทีนี้ลองเอาแบบฝึกหัดไปทำเพื่อที่เราจะได้ทำข้อสอบได้ ข้อสอบจะเป็นแนวเดียวกับแบบฝึกหัดเลย โอเคนะคะ อันนี้ใบงานที่ สิบสี่ เดี๋ยวครูส่งให้ในไลน์นะคะ แยกเลย ลองทำดูแล้วก็พรุ่งนี้ข้อสอบก็จะมีเรื่องนี้ห้าข้อ แล้วก็เรื่องเก่าอีกห้าข้อ เรื่องเก่าก็คือใช้วิธีลัด ใช้วิธีลัดนะคะ สิบข้อ พรุ่งนี้เป็นทดสอบกลางภาคตอนที่สอง แล้วพบกันนะคะ ถ้ามีอะไรถามมาในไลน์นะคะลูก